สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้Sribal Channel จะพามาดูต้นโกสนญี่ปุ่นนะคะ ที่ปลูกในกระถางได้ค่ะ มาดูกันนะคะ นี่กระถางไม่ใช่ใหญ่นะคะ ดูมีต้น 4-5 ต้นนะคะ ในกระถางเดียว นี่ค่ะ ต้นไม่ใช่ใหญ่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าลักษณะของใบ ดูค่ะใบ เล็กๆยาวๆ ปลายใบจะแหลมๆ แล้วก็สร้างสีสันใบจะเป็นเงานะคะ เป็นเงาสวยมากค่ะ พอเจอแสงแดดตอนเช้าๆยิ่งสวยมากเลยค่ะ สีเหลืองเขียวเหลืองลายเป็นจุดๆ ดูความสวยงามของ โกสนญี่ปุ่นค่ะ ถ้าเราปลูกในกระถางก็จะออกมาต้นเล็กๆ ใบเล็กๆ เรียวๆ ยาวๆ นี่เห็นนะคะ เริ่มแตกกิ่งมีหลายกิ่งมากเลยนะคะ นี่กิ่งเดียวนะคะ กิ่งเดียว ดูความสวยงามค่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่ใครเห็นใครก็อดชื่นชมไม่ได้ค่ะ Sribal Channel อดชื่นชมไม่ได้ค่ะ Sribal Channel รักธรรมชาติ ต้องไปดูต้องยกกล้องออกมาดูเลยค่ะ มาส่องให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยค่ะ เห็นไหมสีเหลืองสวยมาก สีเหลืองล้วน แล้วก็มีลายจุดจุด ลายเป็นลายเส้นลายจุดมีหมดเลยค่ะ ในกิ่งเดียวต้นเดียว เห็นไหมล่ะคะ ความสวยงามสีเหลืองปนกับสีเขียว แล้วก็มีจุดจุด มีลายเส้นออกให้เราเห็น นี่คือธรรมชาติสร้างสรรค์ความสวยงามนะคะ ต้นโกสนญี่ปุ่นค่ะ ปลูกในกระถางเล็กๆ สวยงามมากค่ะ ทำเป็นดอกไม้ประดับได้ดีมากเลยนะคะ ธรรมชาติสร้างสรรค์สีสวยงาม ดูแล้วเจริญหูเจริญตาเจริญใจนะคะ เบิกบานสบายอารมณ์เลยค่ะ มีความสุขมากค่ะที่ได้ชื่นชม นี่ค่ะ กระถางไม่ใหญ่ค่ะ กระถางเล็กๆ ในกระถางนี้มี 5 ต้นเล็กๆนะคะ นี่ต้นนี้สูงที่สุดเลยค่ะ ตอนนี้ยังไม่ตัดแต่งกิ่งนะคะ ปล่อยให้ ใบออกสีสันสวยงามก่อนนะคะ นี่ค่ะ ใบเล็กๆ ยาวๆ เห็นไหมคะ ต้นหนึ่งมีตั้งหลายสีค่ะ มีสีเขียว เขียวอ่อน สีเหลืองเข้ม เหลืองอ่อน มีลายจุด ลายเส้น ตามธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะ สีสันพวกนี้เราไม่ได้แต่งเติมนะคะ ธรรมชาติโดยที่แท้จริงนี่ค่ะ ดูต้น อันนี้รากเขานะคะ รากฝอยเต็มเลยค่ะ ความสมบูรณ์นี่รากฝอยขึ้นมาเต็มเลย นี่ค่ะ 5-6 ต้นนี่มีรากเต็มเลยค่ะ ถ้าเอาไปลงปลูกในดินนะคะ จะได้ต้นใหญ่กว่านี้ค่ะ ต้นใหญ่ใบก็จะใหญ่ๆ แล้วก็ยาวๆกว่านี้ค่ะ อันนี้คือเราปลูกในกระถางนะคะ เพื่อความสวยงามยกย้ายไปที่ไหนก็ได้ค่ะ ถ้าเราเอาลงดินแล้ว เรายกไปไหนไม่ค่อยได้ค่ะ อันนี้เราจะยกไปแทรกตรงไหนได้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ โกสนญี่ปุ่นนะคะ ท่านไหนที่อยากปลูกนะคะ ปลูกง่ายๆค่ะ ต่อกิ่งปลูกได้เลยนะคะ ตอนกิ่งไปปลูกได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ความสวยงามของต้นไม้กระถางนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Sribal channel กดไลค์กดแชร์ แล้วก็เม้นไว้ใต้คลิปนะคะ Sribal channel จะได้ตามท่านไปนะคะ 2-3 วันนะคะ รอก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ